ก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในปี 2023 นี้คิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้อย่างที่หวังเอาไว้ ขอให้มีความสุขกันทั้งปีนี้เลยนะครับ และหัวข้อของคลิปนี้นะครับ เราจะพูดถึงมอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วคนไม่คุ้นกัน จึงอาจจะทำให้ตัวรถขายไม่ดีเท่าไหร่หรือไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ และถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับคันแรกของคลิปนี้เลยดีกว่าครับ ชื่อของมันก็คือ Yamaha Finn 115i นั่นเอง ต้องบอกเลยครับว่าช่วงที่ Yamaha Finn เปิดตัวช่วงแรกๆเนี่ย หลายๆคนแอบงงนะครับว่า Yamaha เอารถอะไรมาขายแล้วเนี่ย โดยในตอนนั้นเนี่ยชื่อที่คุ้นเคยที่สุดนะครับสำหรับรถแม่บ้านแบบนี้ของค่าย Yamaha เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Spark ครับผม ไม่ว่าจะเป็น Spark 115i นะครับ Spark 135 เองก็ตาม Spark LX Spark RX Spark X Spark Z อะไรก็แล้วแต่แหละ คือ Spark เนี่ยทำตลาดมันนานมากครับจนหลายๆคนเนี่ยคุ้นชื่ออยู่แล้วว่า Spark คือรถแม่บ้านบังลมของทางค่าย Yamaha และพอทางค่าย Yamaha นำฟินเข้ามาขายแทน Spark เนี่ยหลายๆคนก็แอบงงครับว่านี่มันรุ่นอะไรกันแน่เนี่ยมันคือ Spark ตัวใหม่งั้นเหรอ หรือว่าเป็นรุ่นใหม่แกะกล่องจากทางค่าย Yamaha โดยส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าฟินและ Spark คือรุ่นเดียวกันครับ โดยบางประเทศเนี่ยเรียกเจ้าฟินบ้านเราว่าจูปิเตอร์ฟินนะครับ ซึ่งบางท่านเนี่ยก็จะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าจูปิเตอร์เนี่ยมันก็คือรุ่นเดียวกับ Spark นี่แหละครับ ดังนั้นจึงค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าฟินเนี่ยก็คือ Spark แต่ว่าในบ้านเราเขาไม่เรียกว่า Spark แล้วไง และการเริ่มต้นของเจ้าฟินเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่าคนคุ้นเคยกับคำว่า Spark มากกว่า ในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่า Yamaha ทำการตลาดหนักมากนะครับ คือจ้างพรีเซนเตอร์ดังๆนะครับ ใครดังเอามาเป็นพรีเซนเตอร์หมดเลยก็ว่าได้นั่นแหละ คือตอนนั้นเขาอยากจะปั้นชื่อใหม่อะเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะ คือถ้าขายด้วยชื่อ Spark เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงยังไงก็น่าจะมีภาษีที่ดีกว่านะครับ แบบว่า Spark Fin อะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคนะ ไม่ได้ดูแย่อะไรนะครับ แต่ก็นั่นแหละ มันก็ประสบความสำเร็จเนาะ ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าทาง Yamaha เขาทำสำเร็จนะครับกับการเปลี่ยนชื่อหรือว่าการสร้างชื่อใหม่เนาะ ปัจจุบันคนก็รู้จักฟินกันมากขึ้นนะครับ แม้ว่าจะสู้กับค่ายเจ้าตลาดได้ยากสักนิดนึง แต่ก็ถือว่าเจ้าฟินเนี่ยเป็นรถที่หลายคนเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ โดยเฉพาะสายใช้งานผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าคนที่มองเห็นความคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็จะซื้อฟินมาใช้กันนะครับ ผมจึงมองว่าชื่อของฟินนะปัจจุบันนี้ก็ถือว่าได้รับการยอมรับนะครับ แล้วก็เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยก็เริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าเมื่อไหร่ฟินโฉมใหม่จะมาสักที เพราะว่าโฉมนี้เนี่ยเริ่มลากขายยาวๆแล้วนะ คันต่อมายังอยู่กับ Yamaha นะครับ และนี่คือ Yamaha GT 125 ต้องบอกเลยครับว่าชื่อนี้เนี่ยแปลกมากตอนที่ได้ยินครั้งแรกนะครับ เพราะปกติในช่วงเวลานั้นเนี่ยคำว่า GT เราจะได้ยินจากพวก Mio อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างพวก Mio 125 GT Mio 125 MX อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะคุ้นๆอยู่กับคำว่า GT แต่ว่าพอมาเป็น GT 125 เนี่ยหลายๆคนงงครับว่าฮะ GT 125 เลยเหรอ แล้ว Mio ล่ะ Mio หายไปไหน คือตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยกเลิกชื่อ Mio ไปนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันเนาะ คือมีการนำเจ้า GT 125 เนี่ยเข้ามาขายแทน และถ้าถามว่าเจ้า GT 125 เนี่ยจริงๆแล้วมันคือ Mio หรือเปล่า อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่คิดว่าไม่ใช่นะ คือในต่างประเทศในอินโดนีเซียเองก็ตามเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Soul GT 125 นะครับ แต่ว่าในบางประเทศเนี่ยเขาก็ใช้ชื่อว่า Mio GT 125 นะครับ จากที่อ่านดูในเว็บต่างประเทศอะเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นชื่อที่ทางการอะไรขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะไม่นับรวมเนาะ และด้วยชื่อ GT 125 นี่แหละครับที่ทำให้ตัวรถอาจจะไม่ได้ปังปุริเย่สักเท่าไหร่ คืออาจจะมีคนใช้นะ แต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะไง คือก็แบบแพ้คลิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทั้งที่ว่าราคาเนี่ยเจ้า GT 125 ทำมาดีมากนะครับ คือดีสุดๆเลยอะอยู่ใน rate แบบไม่เกิน 50,000 บาทอะได้ 125 ซีซีนู่นนี่นั่นก็ครบเครื่องหัวฉีดอีกต่างหาก คือมันไม่มีเหตุผลเลยที่จะไม่ซื้ออะเนาะ แต่ก็มีหลายๆคนที่เขาเลือกเพิ่มเงินไปซื้อรุ่นอื่นกันมากกว่า แต่ถ้าใส่ชื่อ Mio เข้าไปสักนิดนึงเนี่ย ผมเชื่อว่ามันน่าจะขายดีกว่านี้ครับ เป็นแบบ Mio Soul GT 125 อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า Mio GT 125 ก็ได้ คือมันก็จะดูน่าซื้อมากกว่า เพราะว่ามันคือ Mio ไง ชื่อในตำนานที่หลายๆคนก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้ว ดังนั้นไม่แปลกครับที่หลายๆคนจะเลือกซื้อเพราะชื่อ Mio แต่ถึงผมจะพูดแบบนี้เจ้า GT 125 เนี่ยก็ขายมาได้แบบเรื่อยๆหลายปีเลยนะครับ จนณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังมีขายอยู่นะครับสำหรับตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยเป็นการเปลี่ยนลายเปลี่ยนสีเล็กน้อยนะ คือใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ปัจจุบันน่าจะยังมีขายอยู่นะครับ ราคาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่ถึง 50,000 บาทมั้ง คือมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ automatic ขับง่ายๆ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ไม่ได้เน้นแรง ไม่ได้เน้นแบบช่วงล่างดีอะไรมากมายเนี่ย ผมว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ GT 125 คันต่อมาก็ยังอยู่กับค่าย Yamaha ครับ และนี่คือ Yamaha Jupiter RC นั่นเอง ต้องบอกเลยครับว่าชื่อนี้หลายๆ คนไม่ค่อยคุ้นเคยกันอย่างแน่นอน ตอนรุ่นนี้เปิดตัวใหม่ๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่แปลกมากครับ ผมไม่ได้หมายถึงหน้าตาตัวรถนะ ผมหมายถึงชื่อมันเนี่ยแหละครับ คือชื่อจูปิเตอร์ในตอนนั้นเนี่ย หลายๆ คนไม่ทราบอยู่แล้วครับว่ามันคือ Yamaha Spark คือในต่างประเทศอย่างในอินโดนีเซียเองเนี่ยเขาใช้ชื่อจูปิเตอร์มาตั้งนานแล้วครับ ในขณะเดียวกันบ้านเราเนี่ยก็ใช้ชื่อ Spark ครับ ไม่ว่าจะเป็น Spark Z Spark X Spark RX เอาจริง ๆ แล้วในอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ใช้ชื่อจูปิเตอร์หมดเลยครับ และพอพูดถึง Spark รุ่นก่อนๆที่มีไฟหน้าโฉบเฉี่ยว มีดีไซน์ตัวรถที่ดุดันไม่เกรงใจใคร แล้วกลับมามองเจ้า Jupiter RC คันนี้ เราก็จะรู้สึกว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันมีความคล้ายมันมีความเป็น DNA เดียวกัน ก็ไม่แปลกครับผม เพราะจริง ๆ แล้วมันก็คือรุ่นเดียวกันนี่แหละครับ จะบอกว่า Jupiter RC เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือ Spark RC ก็ได้นะครับ สมมุติว่าในช่วงเวลาที่เข้ามาขายในไทยใหม่ๆนะครับ เปลี่ยนจาก Jupiter RC เป็น Spark RC เชื่อเถอะครับ ยังไงก็ขายได้แน่นอนกับคำว่า Spark เพราะว่าแฟน Yamaha เนี่ยเขาก็คุ้นชื่อนี้กันอยู่แล้วนะครับ ตาสีตาสายายมียายนาที่เคยใช้ Spark ในรุ่นก่อนๆ เขาก็อยากจะซื้อครับ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นชื่อ Jupiter ปุ๊บนั่นแหละ ตาสีตาสาก็งงเนี่ยครับว่าไอ้นี่มันรุ่นอะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลย ทั้งที่ว่ามันก็คือรุ่นเดียวกันนี่แหละครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าชื่อจูปิเตอร์เนี่ยส่งผล มากๆกับยอดขายของ Jupiter RC เลยนะครับ ซึ่งในช่วงที่มันเปิดตัวเนี่ยผมยังไม่ได้ตามข่าวมอเตอร์ไซค์จริงจังเลยครับ ผมยังแอบคิดเลยครับ ชื่อก็ไม่คุ้น ดีไซน์ก็ยังโบราณอีก จะขายได้ไหมเนี่ย แต่ในทางกลับกันลองมาคิดใหม่นะครับว่านี่คือ Spark RC มันจะรู้สึกดีขึ้นครับ เฮ้ย นี่มัน Spark ตัวใหม่นี่หว่า เฮ้ย นี่มัน Spark RC นะเว้ย ของติดรถมาให้เนี่ย โอ้ โคตร racing เลย เชื่อเถอะ ชื่อนี้ยังไงก็คุ้มซื้อเลย สำหรับผมเนี่ย ผมเชื่อว่าแค่ชื่อความหมายก็เปลี่ยนครับ คือชื่อในตำนานยังไงมันก็ขายได้นะครับ ลองดูค่ายเจ้าตลาดดิ แทบไม่เคยเปลี่ยนชื่อรุ่นเลยนะครับ รุ่นไหนปังๆเนี่ยพี่แกต่อยอดหมด ดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าการที่ใช้ชื่อจูปิเตอร์เนี่ยมันทำให้ yamaha ในตอนนั้นเนี่ยถึงก็ต้องเริ่มทำการตลาดใหม่เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยเลยแหละ แต่สุดท้ายแล้ว Jupiter RC เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ไปต่อนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาจูนมาให้มันวิ่งดีกว่าพวกฟินนะครับ แถมเรื่องของของติดรถต่างๆเนี่ยครับให้มาเยอะมากนะครับ ดูดีใช้ได้เลย แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่กลายเป็นรถในตำนานไปซะละ ขั้นต่อมามาที่ค่ายเจ้าตลาดอย่าง Honda กันบ้างดีกว่าครับ และนี่คือ Honda Grom 125 ชื่อกรอมเนี่ยหลายๆ คนอาจจะคุ้นบ้างไม่คุ้นบ้างนะครับ ตัวผมเนี่ยก็คุ้นมาตั้งแต่สมัยที่ MSX หลายๆ คนเขาแปะสติกเกอร์กรอมนะครับ แบบว่าแต่งตัวนอกเว้ย แต่ง US เว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็เลยรู้จักชื่อกรอมขึ้นมานะครับว่ามันก็คือ MSX ในต่างประเทศเนี่ยแหละ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่รู้เรื่องนี้ไงครับ บางคนก็ไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้นนะครับ พอเจ้า MSX คันนี้ใช้ชื่อกรอมขึ้นมา ก็แอบงงเลยครับว่ารุ่นอะไรวะ ทั้งที่ว่าหน้าตาตัวรถเนี่ยมันก็คือ MSX ดีๆเนี่ยแหละครับ แต่พอเปลี่ยนชื่อเนี่ยทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลย แต่เรื่องของความนิยมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของกระแสด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่กอมเปิดตัวเนี่ยมันเป็นช่วงที่กระแสลงแหละสำหรับมินิไบค์นะครับก็ไม่ได้เป็นที่นิยมอะไรกันมากมาย แต่ผมเชื่อว่าถ้าใช้ชื่อ MSX อยู่เนี่ยคือมันอาจจะดูดีกว่านี้ไง อย่างน้อยๆหลายๆคนก็ยังจดจำชื่อนี้กันอยู่ แต่จริงๆแล้วในต่างประเทศเขาก็ใช้ชื่อกรอมมาตั้งแต่โฉมแรกแล้วนะครับ จริงๆแล้วถ้าตั้งชื่อกรอมตั้งแต่แรกเนี่ยก็อาจจะดูดีไปแล้วก็ได้เนาะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ แต่เราจะโทษชื่อกรอมอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วกระแสเนี่ยก็สำคัญนะครับ ในช่วงที่กระแสของมินิไบค์กำลังหายไปจากไทยนะครับ ตอนนั้นเจ้า MSX ตัวใหม่ ไม่สิกรอม 125 เนี่ยก็เปิดตัวนะครับ โดยจุดเด่นเนี่ยก็มีการปรับปรุงเรื่องของเกียร์ให้เป็น 5 สปีดนะครับ แล้วก็เรื่องของชุดแต่งนะครับสามารถแต่งได้หลากหลายมากขึ้น แต่ว่าด้วยรูปทรงแล้วเนี่ยก็อาจจะขัดใจหลายๆคนนะครับ จากที่จำได้เนี่ยเขาบอกว่าดีไซน์มันแอบไปคล้ายกับตัวแรกนะครับ คือสวยไม่เท่า SF บ้าง และบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันโล่งไปมันโล้นไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเขาทำมาให้แต่งไง อันนี้ก็พอเข้าใจได้อะแต่แบบคนไม่ทำของแต่งมาขายอะมันก็เลยทำให้รุ่นนี้เนี่ยก็เลยแบบเหมือนกระแสมันร่วงลงไปแบบร่วงถึงขีดสุดเลยอะคือไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าตระกูลนี้เนี่ยมันจะร่วงได้ขนาดนี้นะครับ โดยณปัจจุบันเนี่ยกรอม 125 ก็เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยแทบไม่เจอตัวจริงบนท้องถนนเลยนะ คือถ้านับคันได้เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่เกิน 10 คันนะครับ จากที่เจอไม่รวมแบบหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือแบบวิ่งบนท้องถนนเนี่ยเคยเจอไม่เกิน 10 คันนะตั้งแต่เปิดตัวมานะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากมากๆจากค่ายเจ้าตลาดนะครับ ไม่แน่นะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะกลายเป็นรถในตำนานรถหายากรถมีราคาก็เป็นได้นะครับสำหรับเจ้ากรอม 125 อันนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายนะครับจากค่าย Suzuki ค่ายที่ผมมักจะแซวบ่อยๆนะครับและนี่คือเจ้า Shooter 115 Fi นั่นเอง จริงๆแล้ว Shooter เนี่ยก็คือ Smash นี่แหละครับแต่ในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนถ่ายนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันอาจจะอยากใช้ชื่อเดียวกันในต่างประเทศมั้งมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยถึงกับงงเลยนะครับว่านี่มันรุ่นอะไรกันเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ Smash นี่แหละครับผมแต่ว่าชื่อ Shooter เนาะคือมันเป็นการเปลี่ยนชื่อที่งงมากๆครับเพราะว่า Shooter ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับคือเราจะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วครับว่า Suzuki Smash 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 มาโดยตลอดเนาะแล้ววันดีคืนดีเปลี่ยนมาเป็น Shooter เนี่ยก็งงกันนะดิครับคนที่จะซื้อเนี่ยก็ไม่กล้าซื้อนะครับไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรทั้งที่ว่ามันก็คือ Smash นี่แหละครับและพอมีกระแสของความไม่คุ้นเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ทางซูมีการเปลี่ยนชื่ออีกรอบหนึ่งครับจากเดิมเนี่ย Shooter 115 Fi กลายเป็น Smash 115 Fi ครับทั้งที่ว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยนะตอนนั้นเนี่ยเป็นโฉมที่แบบเหมือนกับเปลี่ยนลายสติกเกอร์นะครับลดต้นทุนเล็กน้อยนะครับกลายเป็น Smash คือคนที่เคยเห็นหรือว่าคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับจะทราบเลยว่าหลังจากที่เป็น Shooter แล้วใช่ไหมครับจะมี Smash ตัวหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับ Shooter เป๊ะๆเลยนะครับคือไม่ใช่ตัว Next Edition แล้วก็ไม่ใช่ตัวก่อน Next Edition นะครับจะมีตัวหนึ่งที่แบบเหมือนกับ Shooter เลยแค่เปลี่ยนสติกเกอร์เป็น Smash นะครับและที่สำคัญคือเจ้า Smash ตัวนี้เนี่ยครับมันลดต้นทุนครับในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก swing arm เหล็กต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะหรือจะเป็นพวกชุดสีนะครับเรื่องของสีสันเรื่องของวัสดุเกี่ยวกับพวกแบบเฟรมตัวรถอะไรเงี้ยลองไปสังเกตดูได้เลยว่ามันจะมีตัวหนึ่งแหละที่หลังจากเจ้า Shooter เนี่ยตัวนั้นวัสดุแย่มากนะครับคือแย่สุดๆไปเลยแหละแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นก่อน Next Edition ตัวหนึ่งเนี่ยจะมีการปรับเรื่องของ บังลมใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะให้บังลมมันดูสวยขึ้นโฉบขึ้นตัวนั้นเนี่ยจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เป็น Next Edition ตัวปัจจุบันเนาะที่วัสดุเนี่ยค่อนข้างดีนะครับซึ่งการเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมาเนี่ยแหละครับที่ทำให้มันงงมากๆนะครับคนที่ใช้ซูในตอนนั้นเนี่ยก็เกาหัวแหละครับว่านี่มันอะไรกันวะเนี่ยคือแบบเดี๋ยว Smash เดี๋ยว Shooter เอ๊ะยังไงแล้วอยู่ดีๆเนี่ยล่าสุดมี Next Edition เข้ามาอีกแล้วมันมีชื่อเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆครับและไอ้ความขลังเนี่ยมันก็ไม่มีตั้งแต่ Shooter แล้วไงคือคนเนี่ยเริ่มจดจำ Shooter ได้นะครับวันดีคืนดีเปลี่ยนเป็น Smash อีกมันก็เลยทำให้หลายๆคนไม่คุ้นเคยครับสรุปจะชื่ออะไรกันแน่เนี่ยสุดท้ายนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นครับว่ายอดอะไรก็ไม่ได้ปังสักเท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นรุ่นหลังๆเนี่ยราคาถูกอัพขึ้นมาแบบเวอร์ๆนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบไปซื้อรุ่นอื่นซื้อค่ายอื่นดีกว่าไหมเพราะด้วยศูนย์บริการนะครับด้วย dealer ต่างๆที่มีน้อยด้วยเนาะแต่ว่าทางซูเนี่ยเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะเขาก็เหมือนพยายามจะเปิด dealer เพิ่มนะครับแต่เงื่อนไขการตั้ง dealer เนี่ยค่อนข้างยากครับจากที่ไปถาม dealer มาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเงื่อนไขแบบจุกจิกมากอ่ะคุณจะต้องมีศูนย์บริการมีอะไหล่ service มีช่างประจำศูนย์อย่างน้อยเท่านู้นเท่านี้และถ้าหากคุณอยากได้รุ่นนี้มาขายคุณต้องซื้อรุ่นนี้3คันรุ่นนี้5คันคือเราจะมาส่งให้คุณแต่ถ้าแบบสั่งคัน2คันหรือว่าไอ้นี่5คันเลยรุ่นเดียวกันไม่ขายเว้ยถ้าอยากได้ก็มารับที่ศูนย์ใหญ่เอาเอง มันเลยทำให้ dealer เนี่ยไม่ค่อยอยากจะขายค่ายซูครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับ หากพี่ซูง้อ dealer ซะหน่อยเนี่ยอาจจะมี dealer เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองนะครับทำให้คนพูดถึงรถของซูกันมากขึ้นทำให้คนเห็นรถซูกันมากขึ้น หรือว่าการ service รถซูมันง่ายขึ้นนะครับ คือถ้าแก้ตรงนี้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าค่ายซูเองน่าจะกลับมาพังงาดง้ำค้ำโลกได้อีกทีหนึ่งเนาะแล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ